อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่จังหวัด สุพรรณบุรีอีกครั้งครับ มาที่ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานบ้านไร่ปลายฝันปันสุข
พระแม่ธรณีทรงคุณ
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มา
พระพิรุณและพระ
ฝึกวิปัสสนากรรมฐานณที่นี่นะครับ
มุนีนักเอกวิทยาธรขจรจำราชรัศมีรุ่งเรือง
และได้ข่าวว่า ในวันที่1 สิงหาคม จะมีพิธี การปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นี่
พระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองมาดามพระสยามเทวาธิราชพระครังมหาสมภารพระเท
และในวันนี้วันที่1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ผมและครอบครัวจึงเดินทางมายัง
วัย ฤทธิไกร
สุพรรณบุรี
เทพระไทยในแต่
ศูนย์วิปัสสนาบ้านไร่ปลายฝันปันสุขอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งหลาย ที่คอยชี้แนะ
เพื่อที่จะมาร่วมพิธี
คอยชี้แนะ ในผลกรรมฐาน
ในพิธีการ จะมีการอัญเชิญเทวดา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่างๆ
ขอท่านทั้งปวงนั้น
โดย คณะสงฆ์
จงรับอามิสบูชา
ร่วมกับ คณะพราหมณ์ และใช้ช้างสี่เชือก
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมในพิธีกรรมนี้ด้วย
พึงจัดหามา ด้วยปัจจัยอันบริสุทธิ์
ผมได้รวบรวม ภาพลำดับเหตุการณ์
อีกประการหนึ่ง
ในพิธีกรรมต่างๆ
โมกรณ
มาให้ทุกคนได้รับชมกัน
ริตังสัทธาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตังจิตังชัยนารีจักรวัติมหาราชานะโมโจโรไมตรีจิตังอิทเจตโสทันหังทันหาอิธามาสามุจิตังคัเทหิบุตถังสาปจติตกมะมนุนยังจิตังปริโสจิตังพระจิเนเมปิโยเทวมนุสานังปิโยพรหมมุตตโมปิโยนาคสุปนานังปิยังปัญจพุทธานะมามิหังไปปันปันสุขและพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้สำเร็จแล้ว
ในวันนี้ครับ รับชมกันเลยครับ
และได้ดำเนินพิธีการ อื่นๆสืบต่อไปก็มีและการณบัดนี้ ประการชัยยะชัยยะหโรริเทวังชัยยะพระมัต ตังสุริยันจันทิมาสวัสดิโหตัวหนึ่งขออัญเชิญเทวันบุรษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์มาดำรงช่วยกิจพิธีให้สำเร็จสมตามความมุ่งมั่นอันหนึ่งขออัญเชิญท้าวทัตตรัฐามหาราชเรืองเดชาประจำด้านทิศบุรพา
โดยขบวนสะบัดลายไทย ชาเลนจ์นะครับจะนำขบวนช้างวน สามรอบครับ ลำดับที่สามก็จะทำการ รดน้ำนะครับร่วมกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับที่ต้นโพขอเชิญแขกผู้เกียรติพร้อมเลยครับ และลำดับที่สี่เราจะกราบเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านร่วมกันโปรยดอกไม้ครับ ต้นศรีมหาโพธิ์เพื่อความเป็นมงคลนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งโปรยนะครับเดี๋ยวรอสุดท้ายเลยขอสตางค์นะครับ โปรยรอบต่อไปครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวรอท่านประธานและแขกผู้ใหญ่ได้ขึ้นบนเสลี่ยงน้ำก่อนนะครับพักครู่ ถึงรอบแล้วแขกคนที่สองเตรียมตัวเลยนะครับ คุณแม่แก้วกัลยาคุณ แม่มณีนะครับเชือกที่หนึ่งเชือกที่สองคุณสุพัชชาเชือกที่สามคุณอาทิตยานะครับ และคุณลำดวนเชือกที่สี่คุณโชลิตและภรรยานะครับในรอบที่สอง ซึ่งจะนั่งสองรอบเลยนะครับรอบที่สองและรอบที่สาม เหลืออีกหนึ่งเชือกนะครับอีกหนึ่งเชือกครับเชือกที่สี่ นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมารวมกันในประลัมพิธีอีกสักครั้งครับ ขอเชิญมารวมกันในประลัมพิธีก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านประธานจะได้มอบทุนการศึกษาให้กับ โรงเรียนบ้านหนองแขมนะครับ เชิญแขกผู้มีเกียรติในประลัมพิธีอีกสักครั้งครับ
จากนี้ไปทุกๆปีจะมีการทำพิธีบูชาสักการะพระศรีมหาโพธิ์ณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานบ้านไร่ปลายฝันปันสุข ขอเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญในครั้งต่อไปกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.